ราดน้อยๆก่อนเผื่อกินไม่หมด อันนี้นึ่งมา สามวันแล้วเนาะเหลือแค่นี้ แต่ว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้เราหุงข้าวเจ้าแล้ว ข้าวเหนียวเราก็เลยไม่กิน ข้าวเหนียวไม่กินทำยังไงคะ นี่เลย กะทิกระป๋อง แอนแอน แต่ว่าข้าวอันนี้มันเป็นอ่าข้าวมันนิ่มมากเราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอร่อยหรือเปล่านะเพราะว่าเพราะว่าข้าวเหนียวมูนนะมันจะต้อง มันจะต้องข้าวเป็นข้าวแข็งๆนิดนึงนะถ้าข้าวนิ่มๆมันก็กินแล้วมันเราก็จะเลี่ยนเราก็จะไม่ ไม่รู้ลองทำก่อนกะทินะ ข้าวเหนียวเท่านี้ ข้าวเหนียวเท่านี้กะประมาณเอากะทิ ที่เหลือเราจะทำข้าว พอไหม พอแหละ ใส่น้ำตาลไปช้อนพูนๆเราไม่กินหวานนะเดี๋ยวเราจะอ้วน แล้วก็เกลือไป หนึ่งพอนะเพราะเกลือประเทศนี้มันเค็มมาก นะ คนให้น้ำตาลมันละลาย ใส่กะทิหนึ่ง ก็ เฮ้ยเราจะอ้วนไหมเนี่ยเราใส่น้ำตาลเยอะเราจะอ้วนไหมเนี่ยไม่อ้วนไม่อ้วน ไม่แข็งนะนิ่มอ่าสงสัยข้าววันนี้มันเป็นข้าวข้าวใหม่ไหมเพราะว่าทุกครั้งทำมันจะ มันจะไอ้นี่ พอแล้วลองใส่ขมิ้นไปสักตีดหนึ่งนะตายแล้วขมิ้นเราเป็นขมิ้นเรามันเป็นเป็นก้อน ชิมก่อนนะ อืม เห็นไหมเราพอแล้วนะเนี่ยเราปิดไฟแล้วเราปิดไฟแล้วเราจะเอาข้าวเหนียวใส่เลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาฝาหม้อมาปิดไว้ให้มัน แล้วก็ ปิดไว้ให้มันละอุ หลังจากนั้นเราก็จะมาปอกมะม่วงดูซิว่ามะม่วงมันสุก หรือยัง <laughs> มะม่วงยังเขียวอยู่เลยอ่ะยังจะกินได้ไหมเนี่ย สิบนาทีแล้ว เปิดดูกัน แอนแอน นี่ โอ้ โยงก่อนนะ สีสันสวยงามมาก หรือว่าเราต้องปล่อยไปอีก อืม หรือว่าเราใส่กะทิเยอะเกินไป โอ้ย ช่ำๆเลยอ่ะ เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำเป็นทีละเยอะๆแล้วข้าวเหนียวเหลือก็ทำกินได้แล้ว ชิมก่อนนะติดไทย อืม กำลังดีไม่หวานมาก เหมาะสำหรับคนลดความอ้วนเช่นเรา ดูสิ อืม อืม อร่อย ไปจัดจาน กะทิเอ่อเราจะไม่ใช้ เราจะไม่ใช้อ่า coconut milk นะ เราจะใช้ครีม นี่โอ้ย เห็นผงขมิ้นนะไม่เป็นไรขมิ้นคือยา น่ากินนะเนี่ยโอ้ภูมิใจตัวเองมากเลยอ่ะไม่คิดว่าตัวเองก็จะทำได้อ่ะ อันนี้คือเป็นเมนูตั้งแต่สมัยเรายังสาวๆนะ ตั้งแต่สมัยอายุเราสมัยตอนอายุยี่สิบนะเนี่ย ตอนสมัยอายุยี่สิบตอนนี้ก็ห้าสิบแล้วตายแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยภูมิใจตัวเองอ่ะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ